สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมครับหงุดหงิดกับกล้องของโน้ตบุ๊กของเรานะครับ ตัวเล็กแค่นั้นภาพไม่ชัดเบลอมืดเสียงไม่ได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ วันนี้ครับผมไปเจอกล้องเหมือนเว็บแคมตัวใหม่มาครับ ซึ่งตัวเล็กมากและสามารถซื้อพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ อย่างที่เห็นไปได้นะครับ
555 Infinity.
กล้องตัวนี้นะครับคือ EMEET Smart Cam ตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้มีให้เลือกทั้งแบบ 1080p 2K และ 4K นะครับ 2K 4K 2 กับ 4ทำไมไม่พูด 2K และ 4K นะครับ เอ้ย 2K และ 4K นะครับ แล้วก็ซึ่งเราสามารถซื้อกล้องเปล่าๆอย่างเดียว หรือจะซื้อพร้อมขาและพร้อมไฟเพิ่มได้อีกต่างหากนะครับไหนๆผมซื้อได้ผมเลยจัดเต็มทั้งชุดมาเลย ทั้งที่ไอ้ไฟตัวเนี้ยมีที่บ้านประมาณ 7-8 ตัวแล้ว ก็ยังเอามาอีกไม่รู้มาทำไมครับ งงเหมือนกัน แต่ก็เอามานะ ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเฮ้ยเราสามารถซื้อครบเซตแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ผมจับมาจาก TikTok นะ แต่ถ้าเกิดใน Shopee Lazada ไม่แน่ใจมีแบบนี้หรือเปล่า แต่ไม่ต้องห่วงผมมาลิงก์ทั้งหมดแล้วเผื่อเพื่อนๆถนัดซื้อที่อื่นมากกว่าจัดไปนะครับ มานี่ครับ ก็เป็นกล้องตัวเล็กๆ จะได้ถึง 4K และที่สำคัญคือมีไมโครโฟนในตัว มีไมค์2ตัวนะครับ ตัวนี้มีไมค์2ตัวที่กล้องครับนั่นหมายความว่าเราก็ใช้เป็นไมโครโฟนได้ด้วย แล้วก็ใช้เป็นกล้องได้ด้วยในนี้เลยจบทีเดียวเลยนะครับ เพราะปกติถ้าเราใช้โน้ตบุ๊กทุกคนจะรู้อยู่แล้ว กล้องโน้ตบุ๊กกับไมโครโฟนของโน้ตบุ๊ก ห่วยมาก บอกเลยว่าห่วยมาก แค่พอใช้ได้ เห็นภาพสื่อสารรู้เรื่อง แต่ไม่ชัด ไม่ชัดเสียงไม่ดีทุกอย่างเลยนะครับ นอกจากว่าจะเป็นตัวที่เขาตั้งใจทำมาจริงๆนะ ถ้าเป็นคอมธรรมดาทั่วไปไม่ดีอยู่แล้วนะครับ การมีตัวนี้จะช่วยได้อย่างยิ่งเลยนะครับ เอาไว้ทำอะไร 1 cast เกม 2 ประชุมแบบที่อาจจะต้องเห็นภาพที่ละเอียดชัดเจนหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือ 3ทำคอนเทนต์ YouTube Reaction อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าการแบบทำ reaction อะไรอย่างเงี้ยเราทำในคอมมีตัวเนี้ยง่ายกว่าการตั้งกล้องข้างนอกแล้ววิดีโอมาใส่กันมันซับซ้อนแบบนี้ง่ายนะครับนะประโยชน์เยอะแยะมากมายเลย ผมก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์แนวนั้น แต่ว่า ได้ที่น่าสนใจมาอยากลองใช้ดูเหมือนกันนะครับ ก็มาดูกันตัวนี้ EMEET Smart Cam จะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูมีอะไรข้างในแล้วทดลองใช้กันจริงๆดูดีกว่านะครับ มาดูกันเลยนะครับ ในส่วนของพวกไฟกับขาตั้งออกไปก่อนนะครับมันเป็นอุปกรณ์เสริมที่ไม่ต้องมีก็ได้ มีก็ดีไม่มีก็ได้นะครับ มาเรามาดูกันที่ตัวกล้องเลยดีกว่านะครับจึบจึบ มีคู่มือ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อไปใช้ไม่เป็นดูคู่มือได้นะครับนี่ มาดูที่ตัวกล้องกันจึบ ทดามนี่ แน่นอนครับ ผมก็จัดรุ่น 4K มาเลยนะครับ เพราะว่าไหนๆซื้อทั้งทีแล้วก็เอาแบบขั้นสุดไปเลยเนาะจะได้แบบดูวิดีโอไอ้ภาพออกมาชัดๆแจ๋วแหววอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะมีอันนี้จะเป็นแม่เหล็กไหม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตัวคลิปติดอะไรไม่ชัวร์จะต้องดูอีกทีนะครับเนี่ยก็จะเป็นสายแบบ USB เสียบเข้าคอมปึ๊กใช้ได้ปั๊บเลยเป็นระบบ plug and play สุดยอดอ่ะ แต่ต้องตั้งค่าในคอมพิวเตอร์นะอันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์เพิ่งได้มาเหมือนกันเดี๋ยวผมต้องลองใช้เพื่อนๆดูอีกทีด้วยนะครับนี่ 4K แล้วก็ตรงนี้เปิดได้ปะ มันจะเป็นเปิดอย่างนี้นะครับเราก็จะเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กข้างบนตรงไหนก็ได้นะครับนะแจ๋วมากนี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเสียบให้ดูเลยก็ได้เนี่ยเฮ้ยตั้งอย่างนี้ก็ได้ ตั้งอย่างนี้ก็ได้หรือว่าใช้ขาตั้งก็ได้ที่ผมจัดมาหรือไม่ก็เสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กได้เลยแทนกล้องเก่าเดี๋ยวผมซูมออกให้ดูนี่อย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ เราจะแบบเข้าอย่างนี้ได้เลย นี่ เสียบเข้าข้างหลังปึ๊กเห็นปะ นี่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยตัวนี้ปรับให้เข้ากับนี่ตรงนี้มันก็จะล็อกกับขอบหน้าจอเราปึ๊บ นี่อย่างเฟี้ยว ถ้ามองข้างหลังให้เพื่อนเห็นแล้วกันนะถ้ามองข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ นะ ไม่เห็นอีกอึ๊บนี่เห็นป่ะอ๋อ เยี่ยมเลยใช้งานง่ายนะครับเราก็เอาตัว USB เสียบเข้าคอมแล้วใช้ได้เลยหรือจะขาตั้งอะไรก็ได้ไม่มีปัญหาโอ้โหสุดยอด มา ลองใช้จริงเลยดีกว่าไหมลองเปิดใช้ในคอมดูดีกว่านะครับว่าภาพที่ออกมาเป็นยังไงนะครับนี่นะครับเราดูความแตกต่างนะครับที่เพื่อนเห็นอยู่ตรงนี้คือภาพที่ได้จากเว็บแคมของโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับเป็นกล้องที่ติดโน้ตบุ๊กมาไม่ใช่ของตัวกล้อง EMEET นี้นะครับภาพที่ได้จะเป็นอย่างนี้นะครับลองซูมเข้าดูใกล้ๆสังเกตไหมครับ นี่ มันก็จะเป็นเม็ดๆแตกๆแล้วก็จะเป็นแบบไฟมันจะวิ่ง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 พอเห็นไหมครับเห็นปะ จะเป็นประมาณนี้นะครับคือ มันก็พอคุยได้รู้เรื่องเหมือนที่บอกไปนะครับภาพพอรู้เรื่องแต่มันไม่ชัดมากพอ เพื่อนๆจำตรงนี้ไว้นะครับจำไว้นะจำภาพแบบนี้ไว้นะครับใกล้ๆอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวพอผมกดเปลี่ยนปุ๊บไฟนี้มันจะเปลี่ยนขึ้นไปข้างบนนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับปุ๊บ เปลี่ยนตั้งค่าเลือกกล้องเลยครับแล้วก็ต้องเอาเป็นกล้อง EMEET Smart Cam นี่ แล้วซึ่งตัวนี้มันก็ชัดกว่ามันก็เลยสามารถเลือกความชัดเพิ่มได้อีกปุ๊บนี่เอา900 1080ปุ๊บประมาณนี้นะครับไมโครโฟนด้วยเปลี่ยนนะถ้าจะใช้เป็นไมค์ของตัวนี้ ปั๊บ โอเค ปุ๊บเรียบร้อยเพื่อนๆดูความแตกต่างครับ ดูความชัดเจนอะไรต่างๆแตกต่างไหม แตกต่างนะครับเห็นไหม นี่ ซึ่งแน่นอนครับตรงนี้มันอาจจะ delay จากหน้าจอที่เราเห็นนิดนึงเหมือนเงี้ยผมขยับแล้วกึ๊บเงี้ยมันก็ มันจะยังไม่ขยับนิดนึงซึ่งมันก็ปกตินะครับเพราะว่ามันใช้ผ่านตัวนู้นแต่คุณภาพภาพที่ได้เห็นไหม ไฟต่างๆก็ไม่แวบวับวับแล้วก็ดูดิมองเห็นสิวเลยดูนะ โอ้โห คือมันมีระบบ auto focus เพื่อนๆสังเกตดีๆครับว่าใบหน้าผมจะชัดขึ้นเองเลยอัตโนมัติอยู่ไกล มันก็แบบจะแบบอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวพอผมเอาหน้าเข้าใกล้นะ สักพักหนึ่งครับปุ๊บเห็นไหมครับ โฟกัสหน้าชัดเห็นสิวเลยเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ก็แตกต่างพอสมควรเลยนะครับ กับการใช้กล้องที่ติดกับโน้ตบุ๊กมาและกล้อง EMEET ตัวนี้นะครับอ่ะอย่างที่เห็นไปนะครับ คุณภาพได้แตกต่างกันเยอะเลยนะครับ ที่เรียกว่าก็คือมันหมุนกล้องได้ไงครับ ดูนะครับ ตรงนี้นี่กล้องหันมาที่ผมอยู่ผมหันไปนี่หน้าตรงแล้วเห็นไหมครับสเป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 ซึ่งแบบนี้โน้ตบุ๊กทำไม่ได้อย่างแน่นอนครับ มีแต่ตัวกล้องนี่แหละที่จะสามารถหันกล้องแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวว่า เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ผมอาจจะมีทำคอนเทนต์อะไรที่แบบต่อกับโน้ตบุ๊กเลยปุ๊บอาจจะเป็น reaction หรืออะไรก็ได้ ก็จะง่ายได้แบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครอย่างที่ผมบอกไปว่าใครที่แบบต้องใช้จริงๆ อาจจะเป็นคน cast เกม คนอัดหน้าจอคนทำคอนเทนต์อะไรต่างๆ ที่จะต้องใช้กล้องเว็บแคมของโน้ตบุ๊กเยอะๆ อย่างเงี้ยใช้แบบนี้ดีกว่าภาพชัดกว่าอย่างนี้ได้ชัดนะครับสูงสุดถึง 4K เลยเหมือนที่บอกไปสุดยอดเห็นไหมได้แบบนี้เลยนะครับอย่างไรเมื่อสนใจนะครับ สามารถจัดได้ผมลิงก์ที่ใต้วิดีโอนะครับผมบอกชื่อรุ่นอีกครั้งหนึ่งตอนต้นผมไม่ได้บอกชื่อรุ่น หาไม่เจอ มันคือ EMEET Smart Cam C60E มีทั้ง 1080p 2K และ 4K นะครับ อยากได้แบบไหนเลือกได้ จะซื้อพร้อมอุปกรณ์ต่างๆ ก็ได้ หรือว่าจะไม่เอาอุปกรณ์เลยก็ได้ แล้วแต่เราเลือกนะครับ ตรงนี้แต่ว่า สุดยอดอ่ะถ้าเกิดใครซื้อไปทำคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ยขอให้ปังๆกันละกันนะครับ นี่ตัวเล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายแถมภาพชัดแจ๋วแหวว เยี่ยม บอกเลยครับว่าราคาประมาณใบเทาเท่านั้น จริงๆนะสุดยอดนะครับยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมมีของเจ๋งๆแปลกๆใหม่ๆแบบนี้ ผมจะมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ ว้าวเยี่ยม